สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอสมเด็จหลวงพ่อหีตอังกูโรนะครับ วัดเชิงคีรีนะครับจังหวัดชุมพร จัดสร้างน่าจะประมาณปี 2538 นะครับ นี่ ประมาณนะครับ นี่ก็เป็นสมเด็จ ฐาน3ชั้นนะครับ นี่อยู่ในซุ้มนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังองค์ที่ติดชัดๆจะเป็นยันลักษณะนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีตัวหนังสือนะครับ ว่าอังกุโรนะครับ แล้วก็อีกบรรทัดนึงจะเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับ ในองค์ที่ติดชัดๆจะเห็นชัดนะครับ นี่เนื้อก็เป็นเนื้อว่านกาฝากนะครับไม้กาฝากรักกาฝากยมเห็นว่าเป็นกาฝาก108ชนิดนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าขององค์สมเด็จนะครับกลม สวยงามเลยนะครับเกศนะครับผม ชนซุ้มนะครับ นี่ซอกแขนคมชัดลึกนะครับ นี่ นั่งบนฐานผ้าทิพย์นะครับ ตรงเส้นตรงนี้ก็มีผ้าทิพย์บางๆรองอยู่นะครับ บนฐาน3ชั้นนะครับ นี่อยู่ในซุ้มนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับต้องขออภัยนะครับ จะไม่ค่อยชัดนะครับส่องมาแล้ว นี่มวลสารก็เห็นเป็นมวลสารนะครับ นี่ออกมาลักษณะโทนสีเทานะครับองค์นี้ นี่มวลสารละเอียดแน่นเลยนะครับ นี่ในตรงด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นร่องยันนะครับนี่ตัวอักษรยันชัดเจนนะครับ นี่มวลสารปรากฏเห็น เป็นเนื้อไม้นะครับ คล้ายๆไม้บดไม้กาฝากนะครับบด นี่ตรงนี้นะครับจะเป็นเขียนว่าอังกุโรนะครับ เป็นฉายาของท่านนะครับ อีกบรรทัดนะครับ จะเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับ ในองค์ที่ติดชัดๆนะครับ นี่มวลสารนะครับแน่นเนื้อหา มีความละเอียดแล้วก็แน่นตึ๊บเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่มาดูด้านข้างนะครับ ส่งจากด้านข้าง นี่ ก็จะเห็นร่องรอยอยู่ นี่องค์นี้อยู่ในเลี่ยมมองไม่ค่อยเห็นต้องขออภัยนะครับ นี่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่สมเด็จรุ่นนี้ก็แท้ทันหลวงพ่อหีท่านปลุกเสกนะครับ ก็มวลสารก็ มวลสารที่ดีนะครับกาฝากรักกาฝากยมกาฝากต่างๆนะครับถึง108ชนิดนะครับ นี่ จำนวนการสร้างก็ ไม่มากนะครับ แต่ก็ ใช้ผู้นำไปใช้ก็เกิดประสบการณ์ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ สวยๆเลยนะครับที่ติดชัดๆก็หลักพันต้นๆนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ พยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ